อาบูนาบีปึ้งปึ้ง
<laughs> เฮ้ยโอ้โหขอท่าด้วยเขามีท่ายิงชนคานนะใครชนะก็1แต้มชนะ3ใน2คนแพ้ มีรางวัลให้
เราทุกคนล้วนมีความฝันเป็นของตัวเอง แต่จะทำให้ความฝันสำเร็จนั้น ต้องเริ่มจากการลงมือทำ เช่นเดียวกันกับคุณปณิษฐา จีรัตนภวิบูลย์หญิงสาวที่วิ่งตามความฝันตนเองจนถึงเส้นชัย ปัจจุบันเขาเป็นนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยค่ะ
นะคะก็จะอยู่ในโรงเรียนกีฬามาตั้งแต่แรกแล้วค่ะเรียนตั้งแต่ม.1 จนถึงม.6 ค่ะก็มีจันทิพาเป็นโค้ชผู้ฝึกสอนอยู่แล้วค่ะแล้วก็ช่วยปลุกปั้นเราให้มา จนถึงทีมชาติค่ะใช่แล้วก็ตอนนี้ก็ ปัจจุบันเล่นให้กับ Bangkok FC ค่ะคือตอนเด็กๆหนูเล่นตามแถวบ้านเลยค่ะกับเด็กผู้ชายเห็นเด็กผู้ชายเขาเตะบอลหนูก็เลยบอกขอเตะด้วยแล้วเขาก็สอนหนูก็รู้สึกว่ามันสนุกนะด้วยความที่แบบฟุตบอลมันเล่นกับหลายๆคนแล้วก็ในหมู่ผู้ชายแล้วเราเป็นผู้หญิงคนเดียวนะคะมันเลยรู้สึกว่าสนุกแล้วก็อยากจะมาเล่นฟุตบอลจริงจังก็เลยให้คุณแม่หาโรงเรียนให้ หนูว่าเล่นบอลมันก็รู้สึกเท่แล้วก็มีเพื่อนด้วยค่ะมันเลยสนุกสำหรับไอดอลของหมวยก็น่าจะเป็นถ้าในไทยนะคะก็น่าจะเป็นพรรษาค่ะเขาเล่นดีค่ะแล้วก็มีการอากาศมีทุกอย่างครบค่ะการอ่านเกมหรือว่าอะไรครบแต่ถ้า ในต่างประเทศหนูชอบบุสเกตค่ะ เพราะว่าสมัยก่อนเองหนูเล่นเป็นกลางรับค่ะแล้วหนูชอบการออกบอลการอะไรของเขามากกว่า
รายการกีฬากรุงเทพของเราในวันนี้นะคะ แพรจะพาทุกคนมารู้จักกับคุณหมวยหนึ่งในทัพชบาแก้ว หรือนักกีฬาฟุตบอลหญิง ทีมชาติไทยของเรานั่นเองค่ะ คุณหมวยนะคะมีความรักความชอบในฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันเลยทำให้กีฬาเนี่ยเป็นอาชีพสร้างฝันของเขาเลยค่ะ วันนี้เรามาชมภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมของทีม Bangkok FC Women หรือทีมฟุตบอลหญิงของสโมสรกรุงเทพมหานคร โดยมีโค้ชผู้มีความรู้ความสามารถในทักษะกีฬาฟุตบอลที่มีมาตรฐาน ร่วมวางแผนการฝึกซ้อม รวมถึงแท็กติกต่างๆ เพื่อให้เหล่าสมาชิกในทีมมีความเชี่ยวชาญในแผนการเล่น สามารถนำไปต่อยอดในการแข่งขันจริง ซึ่งนักกีฬาทุกคนล้วนแล้วแต่มีความตั้งใจในการฝึกซ้อมเป็นอย่างมากค่ะแต่ไหนๆรายการกรุงเทพมาทั้งที เราเลยมี challenge สุดมันให้พี่ๆทีม Bangkok FC Women ร่วมสนุกกันหลังเลิกซ้อมอีกด้วยค่ะ
เมื่อกี้เราก็ได้ทำการฝึกซ้อมเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้เรามีกิจกรรมมาให้น้องๆเด็กๆมา ร่วมทำการแข่งขันกัน ซึ่งวันนี้ จะมี2ทีมแบ่งเป็น2ทีมมีชื่อทีมว่าอะไรคะ
ทีมสีน้ำเงินค่ะ
แป๊บนึงอะไรนะ
ทีมสีน้ำเงินค่ะ
โอ้ยไม่มีชื่ออื่นแล้วเหรอ
ชื่อนี้ค่ะ
โอเคโอเคอีกทีมหนึ่ง
อาบูนาบีปึ้งปึ้ง
<laughs> เฮ้ยโอ้โหขอท่าด้วยเขามีท่า
เน้นฝีมืออย่างเดียวค่ะ
โอเคโอเคนะโอเคนะเราเต็มที่นะ
เดี๋ยวก็รู้ว่าปึ้งไม่ปึ้ง
โอเควันนี้มี3เกมนะคะเกมแรกเราจะตั้งจุดบอลไว้ตรงนี้ เห็นประตูนั่นไหม เราจะทำการยิงประตูสลับกันยิง เกมนี้คือเกมแรกใครชนะได้1แต้ม เกมที่2เห็นประตูใหญ่ไหมเดี๋ยวเราจะขยับให้ใกล้กว่านี้นะประตูใหญ่นั่นน่ะเราจะเอาตั้งไว้แล้วให้เรา เตะบอลข้ามประตูใหญ่เพื่อให้เข้าประตูเล็ก ชนะก็1แต้ม ส่วนเกมสุดท้ายยิงชนคานนะใครชนะก็1แต้มชนะ3ใน2คนแพ้ มีรางวัลให้มีความมั่นใจยังไงบ้างคะในทีม
20 ล้านอ่ะ
อะไร20ล้าน
ความมั่นใจ20 ล้านนะคะเต็ม 100แต่ว่ามี20
กล้อง
ล้านค่ะ
โอเคทีมนี้ มานี่เขามั่นใจเต็มที่แล้ว มีอะไรสร้างความมั่นใจให้ลูกทีมหน่อย
เดี๋ยวพี่ก็รู้ว่าปึ้งไม่ปึ้ง
โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมแรกกันเลยอ่ะเดี๋ยวเกมแรกจะ ลองยิงให้ดูก่อนจะเข้าไม่เข้าเดี๋ยวไปดูกันอีกทีอ่ะเอ้ยโหขอเสียงเชียร์หน่อยดิ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี <laughs> ขออีกทีอ่ะขออีกที อันนี้ถูกแล้ว ทุกคนพร้อมไหม โอ้ยเสียงเอาไหมทุกคนพร้อมไหม เดี๋ยวขอตัวแทนทีมละคนดีกว่าเพื่อความยุติธรรมปังฉุบกันหน่อย1 2 3โอเคไปเริ่มก่อน เอ้ยเอ้ย เอ้ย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  เอาดูอะไรนะอาบูดาบี อาบูดาบีนำหนึ่งแล้ว มาแล้ว เอ้ย เอ้ยหนึ่งเท่าหนึ่งเท่าหนึ่งเท่าแล้วมา โอ้ยโอ้ย นั่นนะดิ <laughs> เกมแรกก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองทีมก็เสมอกันไป 3-3 นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาตัดสินกับเกมที่ 2 ต่อไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกมที่ 2 นะคะ เกมที่ 2 ก็คือเราจะให้เตะข้ามประตูใหญ่เพื่อที่จะไปเข้าประตูเล็กนะคะ ซึ่งตอนนี้เราจะให้ทีมละตัวแทนอะค่ะทีมละ 3 คน มาประลองฝีมือกันเกมที่ 2 เพื่อหาผู้ชนะเพื่อไปตัดสิน เกมที่ 3 ยิงข้ามยิงชนคานค่ะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะ มีพี่ต่อสาธิตให้ดูก่อนค่ะ จะถูกผิดก็ว่ากันตามน้ำอ่ะ <laughs> โอเคไปเลยอ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ผิด อ่ะให้อีกลูกให้อีกลูก โอเค เอาถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> ก็เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย ผิดไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ เฮ้ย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 0-0 0-0เมื่อกี้ก็เตะคกกันไปแล้วนะคะ3 คนยังเสมอกันอยู่ 3-3 เกมนี้ยังไม่หาผู้ชนะไม่เจอ เดี๋ยวจะตัดสินทีมละ 1 คนตัวแทนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เกมนี้ก็ยังหาผู้ชนะไม่เจอนะคะ เดี๋ยวเราไปตัดสินกันเกมสุดท้ายกันดีกว่าค่ะ ผ่านมา2เกมแล้วนะคะ ยังไม่มีผู้ชนะกันเลยนะคะ เราจะมาตัดสินในเกมที่3หาผู้ชนะกันนะคะ โดยการที่ว่าให้ยิงชนคาน เราจะส่งให้ส่งตัวแทนทีมละ2คนนะคะ ถ้า ยังไม่มีผู้ชนะอีก เราจะตัดสิน sudden death คือใครยิงชนคานก็เป็นผู้ชนะไปเลยในวันนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูบทลงโทษกันว่าจะเป็นอะไร <laughs> มา เฮ้ยทำท่าดีใจรอไปเลย <laughs> เอาขวานหน่อย ค่ะวันนี้เราก็ได้ทีมผู้ชนะและผู้แพ้ไปแล้วนะคะ ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกผู้ชนะก่อนละกัน วันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจจะได้แกล้งเพื่อนค่ะ
อ๋อโอเคผู้ขอผู้แพ้นิดนึง
ก็เฉยๆอะ
ใช่วันนี้เราจะมีบทลงโทษนะคะ กับผู้แพ้ แต่บทลงโทษนี้เดี๋ยวจะให้ผู้ชนะเป็นคนคิดอ่ะ วันนี้จะลำโทษยังไงไถนาค่ะ
สำหรับผู้ที่แพ้ในวันนี้ก็มีบทลงโทษสุดฮาที่เขาเรียกว่าการไถหน้า เป็นการสร้างสีสันสร้างบรรยากาศความสนุกให้กับ challenge นี้อีกด้วย
ใครไปไม่ถึงพี่ต่อเริ่มใหม่นะไปเริ่ม ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว เร็ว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  เร็ว แล้วต้องให้ถึงพี่ต่อ ให้ถึงพี่ต่อ
ฝากติดตามเราได้ช่องทางที่สโมสร กรุงเทพมหานครนะคะ แล้วก็เพจไทยวูแมนลีกนะคะ 1 2 3กรุงเทพสู้
สนับสนุนโดยกองการกีฬา สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว กรุงเทพมหานคร